ถึงแล้วนะคะเซ็นทราแกรนด์มิราจ
พาป๊าป๊ามาเที่ยวนะป๊าป๊าเห็นทะเลยังเนี่ย
นะ อ่าเขาคุยกับคุณแฟนค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพาป๊าป๊ามาเที่ยวนะ
ว้าว
ถ้าป๊าป๊าอย่างงอแง
อันนี้อ่างนะคะ อ่างล้างมือใช้เครื่องเงินเลย เซ็นทราแกรนด์มิราจ ห้องน้ำนะคะ เนี่ยเราเข้ามาเมื่อกี้เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นตู้เย็นค่ะอยู่ในตู้นี้ที่ซ่อนอยู่ ลายสวยนะเนี่ย ตู้เย็น พักสองคนนะคะเซ็นทราแกรนด์มิราจพัทยาค่ะ ส่วนบรรยากาศห้องนะคะว้าวว้าวเลย อันนี้มันเป็นห้องที่ทะลุถึงกันได้เลยนะมันจะมี คอนเน็กหากันตรงนี้เป็นประตูเชื่อม เนี่ยด้านนี้เป็นประตูเชื่อมเนี่ย สมมติว่าเราพักกับเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปดูวิวทะเลกัน ว้าวเห็นเรือเลย เราออกมาวิวทะเลโอ้คนเล่นน้ำเยอะเลยค่ะ วันนี้เราอยู่พัทยานะคะ พัทยาแกรนด์มิราจจะมีสวนน้ำอยู่ด้านล่าง นี่สวนน้ำ คนเล่นน้ำเยอะแล้ว มีสไลเดอร์ด้วยค่ะ ว้าวด้านนู้นก็มีที่เล่นน้ำคือเราสามารถนั่งห่วงยางแล้วก็จะล่องไปเรื่อยๆ คนก็เล่นกัน มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ ด้านนี้จะเป็นสไลเดอร์ เนี่ยสไลเดอร์ ตอนนี้ก็เป็นทะเลนะคะ อยู่พัทยาค่ะ